I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
มาเรียนต่อหน้า 80 นะครับ หนังสือ Smile 3 ของชั้นป .3 นะครับนะ นักเรียนมาดูภาพนะครับนะ A ถึง F แล้วก็ให้นักเรียน read ให้นักเรียนอ่านนะครับ and และให้ number ให้เขียนหมายเลขลงไปนะครับผม ตาม the picture ใต้ภาพนั้นๆนะครับ ก็คืออ่านประโยคข้อที่ 1 ก่อนนะครับ ว่ามันแปลว่าอะไรและตรงกับภาพไหน ก็ให้นำหมายเลข 1 ไปใส่ใต้ภาพนั้น นั่นก็คือข้อ 1เขาเขียนว่า it's half past ten half แปลว่า 30 นาที past แปลว่าผ่านมาแล้ว it's half past seven นะครับนะโทษทีครับ seven แปลว่า 7 ดังนั้นก็คือ7โมงครึ่งก็ดูนาฬิกาไหมครับ7โมงครึ่ง They're having breakfast นะครับ ตามภาพพวกเขากำลังรับประทานอาหารเช้า ก็ใส่หมายเลข1ลงไปตามภาพนี้เลย ภาพที่4ภาพ4นะครับ เห็นไหมครับ นาฬิกาก็7โมงครึ่งพอดี พอมาดูข้อที่2นะครับผมขอบอกเวลาว่า it's a quarter past eight quarter แปลว่ากี่นาทีครับ15นาที past แปลว่าอะไรครับ แปลว่าผ่านมาแล้ว ผ่านเลข8มาแล้ว4 15นาที ก็เท่ากับ8โมง15นาที แล้วดูประโยคข้างหลังครับ They are going to school พวกเขากำลังไปโรงเรียน พวกเขากำลังไปโรงเรียน8โมง45นี่นะครับ นาฬิกา8โมงไอ้8โมง15โทษทีครับ8โมง15พวกเขากำลังไปโรงเรียนโดยการนั่งรถบัสนะครับ ก็ใส่หมายเลข2ลงไป ข้อ 3 ครับผม it's 12 o'clock นะครับ เป็นเวลาเที่ยงตรงแล้วนะครับนะเที่ยงวันเลย ไม่ใช่เที่ยงคืนนะครับนะเที่ยงวัน ดังนั้น she is having lunch เขาก็หล่อนก็กำลังรับประทานอาหารเที่ยง ก็ไปดูนาฬิกานะครับ 12 นาฬิกาตรงนะครับ และผู้หญิงคนนี้นะครับ แทนค่าด้วยคำว่า she she is having lunch นะครับ หล่อนกำลังรับประทานอาหารเที่ยงก็ใส่หมายเลข 3 ลงไป ข้อที่4ครับ it's quarter to six a quarter กี่นาทีครับ 15 นาที to แปลว่าอะไรครับ แปลว่ายังไม่ถึง อีก 15 นาทีกว่าจะถึง6โมงก็เท่ากับเวลาเท่าไหร่ครับ5โมง45 They พวกเขากำลังดูทีวี5โมง45พวกเขากำลังดูทีวี นี่นะครับนาฬิกา5โมง45พวกเขากำลังดูทีวี ก็ใส่หมายเลข 4 ลงไป It's quarter to seven ครับ quarter แปลว่า 15 นาที to แปลว่า ยังไม่ถึง seven แปลว่า 7 อีก 15 นาทีกว่าจะถึง 7 โมงก็เท่ากับ6โมง45 6โมง45พวกเขากำลังทำอะไรครับอ๋อผู้ชายคนเดียวนะครับ ผู้ชายคนเดียวกำลังทำการบ้าน ก็ไปดูนาฬิกา6โมง45เขากำลังทำการบ้านก็ใส่หมายเลข 5 ลงไปคือภาพนี้ครับ ดูนาฬิกาแล้ว6โมง45แล้วก็มาดูข้อสุดท้ายนะครับ It's half past nine. Half แปลว่ากี่นาทีครับ 30 นาที past แปลว่าอะไรครับ ผ่านมาแล้ว ผ่าน9โมงมาแล้ว 30 นาทีก็คือ9โมงครึ่งนะครับ หรือ3ทุ่มครึ่ง She is playing the piano หล่อนกำลังเล่นเปียโนก็ภาพสุดท้ายภาพนี้นะครับ ใส่หมายเลข 6 ลงไปและดูนาฬิกาก็9โมงครึ่งหรือ3ทุ่มครึ่งนะครับ ตรงตัวพอดี โอเคไหมครับ เป็นนั้นว่าคุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ แปลกันสดๆนะครับ ตรงนี้เพราะเราแปลมาแล้วก่อนหน้านี้นะครับนะเป็นคำศัพท์เดิมๆ จบหน้าที่ 80
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.